สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังเก็บกระเป๋าอยู่นะคะ นี่ เรื่องของเรื่องก็คือเรากำลังจะเดินทางไปฝึกงานที่จังหวัดภูเก็ตเป็นระยะเวลาสี่เดือนเต็มๆเลยนะคะ
อันนี้จะเป็นกระเป๋าที่ถือขึ้นเครื่องเนาะ ส่วนแบบของอื่นๆเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเราก็แพ็คพัสดุส่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นการออกจากบ้านแบบนานที่สุดในชีวิตแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมา vlog ติดตามเรากันเนาะว่าจากเชียงรายไปภูเก็ต เส้นทางการเดินทางของเราจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปรีวิวที่พักด้วยกันเนาะ ก็ยังไม่รู้เลยยังไม่เคยเห็นเลยนะคะว่าหอพักที่เราจะอยู่ตลอดสี่เดือนนับต่อจากนี้เป็นยังไง
Good morning สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นเช้าวันใหม่แล้วนะคะ เป็นเช้าที่เราจะต้องเดินทางไปที่จังหวัดภูเก็ตแล้วนะคะ
คือตื่นมาแล้วหนาวมากก็เลยลุกมาเช็คสภาพอากาศนะ สรุปคืออุณหภูมิอยู่ที่ สิบสาม องศา
เราต้องไปภูเก็ตใช่ไหม สภาพอากาศภูเก็ตน่าจะร้อนมากนะคะ
ก็เดี๋ยวเราจะต้องออกจากบ้านตอน แปดโมงนะคะ เพราะว่าเครื่องออกประมาณ สิบโมงกว่านี่แหละนะ
เดี๋ยวเราจะต้องรีบไปเตรียมตัวแล้วก็ไปเจอกันที่สนามบินนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่สนามบินแล้วนะคะนี่ อย่าร้องไห้นะ เดี๋ยวจะเดินทางไปภูเก็ตแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินภูเก็ต บ๊ายบาย ตอนนี้ก็ land ที่สนามบินภูเก็ตแล้วนะคะ เดี๋ยวจะออกไปหาเพื่อนแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราก็มาที่หอพักแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้อง เดี๋ยวจะไปทัวร์ห้องกันไปดูครั้งแรก รีวิวห้องพัก อันนี้เข้ามาตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าอันแรก อันนี้อันที่สอง แล้วก็เป็นเตียงเลย แล้วประเด็นคือเตียงไม่มีบันไดให้ขึ้น
ขึ้นไงวะ
เตยลองขึ้นดิ
ขึ้นยังไงก่อน มันไม่มีบันไดจริงๆนะเนี่ย ขึ้นได้เหรอเตยมันดูทรมานมากเลยนะ
ไม่ได้ ได้เหรอ เตียงสองชั้นที่ไม่มีบันได แล้วก็เป็นโต๊ะที่ไม่มีเก้าอี้ให้อีก
ไม่เพราะว่า
พัดลม
ว่าหัก
กำลังจะเริ่มเก็บของ นี่คือสภาพ นั่งกินข้าวเช้าวิวหลักล้าน มาเดินทะเลยามเช้ากันค่ะทุกคน
ไม่เช้าเลยสาย
แดดแยงตามาก บรรยากาศดีมากเลย
ไม่สวย
ทรายนิ่มแบบนิ่มมาก อุ้ยมันมีวิบวับติดเท้าด้วย ทะเลสวยมาก มาฝึกงานยังไงให้เหมือนมาเที่ยว
เออเราเหมือนเรามาเที่ยวเลยเหมือนเรามาพักผ่อน
อ้าว หอยน่ารักมาก